สนับสนุนโดย ซิมดี เบอร์ดี มีสุข ให้ความสมบูรณ์เพื่อชีวิตที่ดีของคุณ โทร 099-059-9498
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่หลายท่านรอคอยนะครับการทำนายดวง ท่านที่เกิดทั้ง 7 วันในวันจันทร์ที่ 20 มีนาคมวันนี้วันศุกร์นะครับทายไปถึงวันจันทร์เลยนะครับเริ่มต้นที่คุณผู้ชมที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์นะครับได้ไพ่อัศวินถือดาบไพ่ใบนี้แปลว่าการเดินทาง หลายท่านกำลังเร่งรีบในการต่อสัญญาห้อง สัญญาบ้าน สัญญาที่ทำกิน นะครับจะมีการติดต่อพูดคุยในเรื่องของการทำสัญญาการทำนิติกรรมต่างๆนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าเกิดคุณ ต้องการต่อสัญญาเช่าที่ นะฮะจะเจอการเพิ่มราคาขึ้นราคา แบบนี้นะฮะ นะครับใครที่กำลังดีลกันว่าเฮ้ยฉันจะต่อนะสัญญาปีละเท่าไหร่3ปีเท่าไหร่5ปีเท่าไหร่เซ้งซื้อเช่าเนี่ยประเภทนี้ เจอการเพิ่มราคาแน่นอน การทำนิติกรรมการกู้เงินการติดต่อสถาบันการเงิน จะเกิดปัญหาที่ยังตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของเอกสารหรือข้อตกลงตามกติกาของสถาบันการเงิน ตรวจตายานพาหนะให้ดี มีโอกาสที่จะหม้อน้ำแห้ง มีโอกาสที่จะแอร์ไม่เย็นสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ วันนี้ไปถึงวันจันทร์นี้ค่อนข้างหงุดหงิดแน่นอนนะฮะอารมณ์เย็นๆนะไพ่ธาตุลมขึ้น2ใบนี้เกิดปัญหาแน่ข้อดีก็คือว่าในวันจันทร์ที่ 20 มีนานี้ลูกค้ายังตรึมอยู่สำหรับคนค้าคนขาย คนค้าคนขายวันอาทิตย์ลูกค้ายังเยอะอยู่เป็นลูกค้าประจำ นะครับรีพีทซื้อซ้ำ นะฮะลูกค้าประจำคุณสามารถขยายงานได้เลยจัดโปรโมชั่นได้เลยสำหรับท่านที่เกิดใน วันจันทร์นะครับ นะฮะเอาละครับ ไม่ใช่วันจันทร์วันอาทิตย์แหมเดี๋ยวจะพลาดว่าอาทิตย์ที่ไม่สบายมีโอกาสไปหาหมอนะอากาศเปลี่ยน ไม่สบายเป็นโรคเก่ากำเริบยังไม่ดีขึ้นมีโอกาสไปหาหมอนะดูแลตัวเองให้ดีนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ความรัก ก็ คุยกันไม่กี่คำก็มีโอกาสทะเลาะกันด้วยสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนาะ ต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ได้ไพ่6ถ้วยกับไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่6ถ้วยจะแปลในเรื่องของได้พบเพื่อนเก่านั่งพูดคุยกันบนโต๊ะอาหาร ไปเที่ยวด้วยกันพูดคุยกันเพื่อนเก่าคนรักเก่า มีโอกาสพบเจอ เวลาติดกับไพ่ราชินีถือถ้วยจะแปลว่ากินข้าวเลี้ยงรุ่นเป็นไปได้ไหมไปงานเลี้ยงรุ่นไปงานบวช เพราะว่าราชินีถือถ้วยจะหมายถึงงานบุญด้วย ทายว่าคนวันจันทร์มีโอกาสไปงานบวช นะครับไปงานพระป่าไปงานเลี้ยงรุ่น หรือนัดคุยกับเพื่อนเก่าคนรักเก่าบนโต๊ะอาหารในร้านอาหารนะครับและก็น้ำหนักจะขึ้นกินอะไรก็อร่อยสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับดังนั้นผมถือว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสนุกสนานคึกคืน แต่ว่าสวนทางกับเรื่องการงาน การงานจะวุ่นวายความคิดของคนในที่ทำงานจะแตกแยกออกเป็นกลุ่มเป็นก๊กเป็นฝักเป็นฝ่ายทำให้คนวันจันทร์ซึ่งนิสัยชอบอยู่ตรงกลางเนี่ย มันค่อนข้างอึดอัดใจ คนรัก พูดกันนิดเดียวผิดหู คนวันจันทร์แคร์คนนอกบ้านมากกว่าคนในบ้านหรือคนรักหรือเปล่าอย่าทำแบบนั้นมันจะทำให้ คนรักของคุณรู้สึกว่าคุณไม่เข้าใจเขามันจะทำให้ยิ่งห่างกันออกไปมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของลูกค้าหรือการค้าการขายสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับขอให้ขยันเพิ่มขึ้นอีกสักนิดหนึ่งคุณรับผิดชอบหน้าที่อะไรขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากว่าคนวันจันทร์ค่อนข้างขี้เกียจในช่วงสัปดาห์นี้ครับ เอาละครับต่อไปครับ เรื่องโรคภัยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของไมเกรนแล้วก็ กระเพาะอาหารนะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคารนะครับได้ไพ่ The World แล้วก็ติดกับไพ่ Page of Pentacles ไพ่2ใบนี้จะให้ผลแบบนี้ครับวันอังคารที่รอเงินก้อนหรือรอเงินแดนไกลหรือรอเงินที่ทำงานเสร็จไปแล้วจะได้เงิน เงินอาจจะทยอยเข้ามืออย่างช้าๆถึงแม้จะยังไม่น่าพอใจ แต่ดีกว่าไม่ได้เลย นะครับถือว่าในช่วงนี้คนวันอังคารการเงินจะสะพัดมากขึ้น และมีโอกาสเข้าสังคมใหม่ๆนะครับเข้าสังคมใหม่ๆในที่นี้หมายถึงว่าไปพบปะพูดคุยคนมีระดับมีชนชั้นหน่อยได้รับมอบหมายงานสำคัญต่างๆพวกนั้นนะครับซึ่งถือว่าดี คนวันอังคารที่ติดต่อกับคนแดนไกลหรือต่างประเทศก็ถือว่าดีนะครับแต่ผมบอกนิดหนึ่งนะฮะอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเพราะไพ่เดอะมูนขึ้นมาจะหมายถึงสุขภาพของคนวันอังคารจะมีปัญหายังไม่หายขาดนะครับแล้วก็จะน้อยใจในเรื่องของคนรัก ใครที่คุณแคร์คนที่คุณรัก จะทำให้คุณเสียใจสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารแต่ผมจะบอกให้ว่ามันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าไปคิดมันนะปล่อยมันไปมั่ง ปล่อย มันแล้วมันก็จะวางได้นะครับต่อไปครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันพุธ มาดูซิคุณวันพุธ คนวันพุธได้ไพ่ดาวพฤหัสแล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้าการค้าการขายการติดต่อการงาน วันที่ 20 มีนานี้เป็นจังหวะซื้อจังหวะขายของคนวันพุธนะครับจะได้รับข่าวสำคัญที่จะแก้ปัญหาเรื่องงานที่ติดค้างเรื่องเงินที่ติดขัดถ้ามีก็จะแก้ไขได้นะครับสบายมากสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ นะฮะแต่ผมก็จะบอกว่าคนวันพุธนะฮะ ในเรื่องของชีวิตคู่ค่อนข้างอึดอัดซะหน่อย เนื่องจากว่าบางทีไม่มีใครเข้าใจเรานะครับค่อนข้างอึดอัดมากๆเลยดังนั้น รอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับคนวันพุธนะครับรอเวลาที่คุณ ให้พ้นวันจันทร์นี้ไปก่อนก็จะเริ่มดีขึ้น คนวันพุธเรื่องรักเรื่องครอบครัวยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นักสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธเรื่องการเงินยังคงอึดอัดอยู่นะฮะแต่มีข่าวดีในเรื่องของการซื้อขายโดยเฉพาะซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินหลักทรัพย์อะไรต่างๆพวกนี้ถือว่าเป็นข่าวดีที่ต้องติดตามคือ follow อ่ะมันยังไม่ได้เลยทีเดียวแต่มันก็จะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงานและการเงินด้วยในอนาคตครับ คุณผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสนะครับ ดีจังเลยไพ่2ใบนี้มันจะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆจะมีการพูดคุยสรุปแล้วก็วางแผนไปถึงอนาคต แต่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะมันกำลังจะมีการแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการงานมีคนที่จะรวมกลุ่มกันเนาะ ใครที่คิดกำลังคนพฤหัสที่คิดกำลังจะตั้งสถาบันชมรม ตั้งองค์กรตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งเพื่อนนะฮะตั้งรายกลุ่มตั้งอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการงานต่างๆที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยผมถือว่าดีมากครับ จะประสบความสำเร็จนะครับวันจันทร์ที่ 20 มีนานี้เป็นจังหวะดีแม้กระทั่งการวางแผนในเรื่องของการทัวร์ต่างๆการเปลี่ยนรถการเดินทางไปทั้งในและต่างประเทศหรือเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ล้วนแล้วแต่ให้โชคดีทั้งนั้นเลยสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส ดวงคนพฤหัสต้องห่างไกลกับคนรักเพราะหน้าที่การงาน นะครับซึ่งถือว่าถ้าเข้าใจกันก็ดีถ้าไม่เข้าใจกันมันก็อาจจะปวดหัวได้เนาะนะครับเอาละครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับ นะครับ คนวันศุกร์ครับโอ้โห นะครับคนวันศุกร์เนี่ยเวลาไพ่เด็กถือดาบขึ้นเนี่ยมันจะแปลว่าเอาแต่ใจตัวเองข้อที่1คุณจะค่อนข้างหงุดหงิดและเอาแต่ใจตัวเองไม่มีเหตุผลไม่ฟังใครอะทำท่าเหมือนฟังเหมือนอ่อนใช่เหรอ ครับครับผมค่ะค่ะแต่ดื้อครับไม่ฟัง นะครับใครว่ามันสุกนิ่มนิ่มจริงฮะแต่ใจไม่นิ่ม ไพ่เจ็ดไม้เท้าในตำแหน่งนี้จะบ่งบอกถึงว่าคนวันศุกร์นั้น กำลังมือขึ้น และดีขึ้นในเรื่องของการค้าการขายการพบปะเจรจาติดต่อ โดยเฉพาะเด่นมากสำหรับงานที่ต้องมีคู่แข่งขัน หรือประมูลงานก็จะได้งานได้เงินเข้ามานะครับแต่ระวังการติดขัด ด้วยอารมณ์ พูดมากหรือไม่ยอมฟังเขาพูดอย่างเดียวรับรองแทนที่จะได้เงิน100อาจจะเหลือ10 บาทสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ลูกจะขอเงิน หลานจะขอเงินหรือมีความเดือดร้อนเพราะบริวาร แต่ไม่เป็นไรคุณยังจัดการได้การเงินค่อนข้างโดดเด่นในสัปดาห์หน้าการค้าการขายการงานเริ่มกระเตื้องขึ้นหลังวันจันทร์เป็นต้นไปครับ สุดท้ายครับคุณผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์คนวันเสาร์ได้ไพ่เด็กถือถ้วยและไพ่จัสติกนะครับ ในเรื่องของหน้าที่การงานดี แต่คนวันเสาร์ที่ทำงาน กับ กลุ่มคนหลายๆคนอาจจะทะเลาะกัน ขัดแย้งกันจะมีการนินทาให้ร้ายแต่สถานการณ์ก็ยังไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับบางทีดูดวงแบบนี้คนวันเสาร์อาจจะเป็นคนนินทาเขาเองก็ได้นะครับระวังเงินเนี่ยได้เท่าไหร่ก็จ่ายหมดเลยคนวันเสาร์ แล้วก็ต้องเตรียมมาให้ลูกเต้าด้วย ค่าเทอมหรือเปล่าหรือว่าต้องซื้ออะไรใหม่ๆสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับงานหนักคำว่างานในที่นี้หมายถึงว่าภาระความรับผิดชอบในเรื่องของงานประจำงานที่ต้องทำอยู่ทุกวัน ครอบครัวลูกเต้า งานบ้านงานเรือน งานญาติพี่น้องงานหลวงงานราษฎร์เขาเรียกแบบนั้นคนวันเสาร์ก็ยังมีภาระที่ตึงมืออยู่เรียงลำดับความสำคัญของงานให้ดีก่อน และอย่าห่วงหนี้นะครับเวลาไพ่แบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ อย่าเหนียวหนี้วันเสาร์ นะครับและตัวคุณเองอาจจะโดนเลื่อนหนี้สินด้วย คนที่เป็นลูกหนี้อาจจะเลื่อนการจ่าย อ่ะถือว่าไพ่หนึ่งถ้วยจะทำให้คุณแช่มชุ่มชื้นในเรื่องของการกิน เรื่องดูหนังฟังเพลงก็คงจะคลายความเครียดความวิตกกังวลลงไปได้บ้างครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือดวงของคุณกับผมอาจารย์นกยิปซีดวงดาวในพราวพยากรณ์นะครับ